มาแล้วค่ะ วันนี้ก็ถึงคิวของเฟิร์นกับติ้งที่จะมาลองชุด ในการทำหน้าที่เป็น bridesmaid ของงานพี่อุ้มแล้วก็พี่ตองแล้วนะคะ
เฉียง
ตอนนี้เราอยู่กันที่เลนชีฟสาขาพระราม3ชุดเยอะมาก ชุดเยอะมากจะพาไปดู นี่ ทั้งแถบเลย แล้วก็มีชั้นล่างอีกนะคะ แล้วก็น้องพนักงานบริการดีมาก ชอบมาก ชอบตรงนี้มาก
สะโพกเอาหนึ่งนะ
นี่ก็เป็นชุดเฟิร์น
สะโพ กล่างก็คือตรงนี้จ้ะเอาสัก1 นิ้วแล้วก็ตรงนี้ 2 นิ้วไล่ลงมา
เป็นสี แบบ pink ruby ประมาณนี้
ไม่หลวมค่ะก็คือตรงนี้เท่าเดิมแต่
เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นสีนี้
สองเพราะว่าอันนี้ลูกค้านั่งแล้วมันตึง
ชอบ
มันจะไม่ต่างหรอกค่ะความบานมันจะบานขึ้นกว่านี้นิดนึงแต่ว่าตรงนี้ยังเข้าทรงอยู่
อันนี้ลองชุดที่สองก็คือเอาเลย ข้างหลังก็แอบเปิดนิดนึง อุ๊ยยังไม่เปิด แก้นิดนึง
หรือจะเอาแค่1 นิ้วก็สุดปลายตั้งแต่
หมุนสิ โอ๊ยโอ๊ย น้องยังไม่ใส่ส้นน้องยัง
เฮ้ยยังไม่ได้รู้สึก
ไม่ใส่ส้นสูงเลยนะ น้องหมุนเซแล้วเหรอ
ต้อง 2XL ใช่ไหมคะ 2XL
เดี๋ยวไปลองรุ่นอื่นก่อนได้ลูกค้าถ้าไม่ได้ทุกตัวก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เพราะว่าบางตัวมันส่งไม่เท่ากัน เรื่องรองเท้าดำไม่ไหว
เออ ลองก่อน
ไม่ไหวนะคะ
ไหวค่ะ โอ้โหเซเซ
โอ้ยเจอเหมือนกัน ใต้อกอันนี้ใต้อก
เจ้าสาวรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเจ้าสาวก็เลยต้องใส่ สีน้ำเงิน
ได้ ค่ะ เรียบร้อยจ้ะ
แล้วรองเท้ามันจะอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวมาดู
อันนี้ลูกค้าเอาไหมคะรองเท้าหรือไม่เอา
เดี๋ยวมาพร้อมกับรองเท้า
ได้
เดินสวยๆเบ้อ ได้แค่3 ก้าวตัวเนาะ
ไม่ได้จริง ได้แค่นี้จริง
อันนี้สว
เอ๊ะ
ย
ฉันชอบคุณน้องมากเลยอ่ะ
ลองใส่กับรองเท้า
อุ๊ย คุณน้องจะต้องไปโผล่ในคลิปพี่
แล้ว
ไหนไหน
ฉันรับรองเท้าไป เอ้ยฉันรับรองเท้า
สวมสิ เธอรับบทพิธีกรอันทรงเกียรติ โอ้ยทาใส่รองเท้าตัวเนาะ เฮ้ย เหนื่อยกับเพื่อน
เออ
ยังไงสาว เออ ได้ไหมคะ อุ้ย
สวยเล
เฮ้ย
ย
มึงสวยเลยจริงๆ สวยเลย
ข้างหลังคือเอวคอดมากลูกค้า
โอ้ เขาก็เชียร์เก่งนะ
ไม่ มันดูดีจริงๆ
ดูดีจริงๆลูกค้าไม่โกหก
มันดูแบบมีอะไรอ่ะ
ได้เนาะ
โอเค
ถ้าเป็นพิธีกรก็น่าจะประมาณนี้
ไหน
ใส่เครื่องประดับเงินสักหน่อยนะลูกค้าสร้อยต่างหูจบเลย
หมุนสักทีหมุนสักที เออ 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 เฮ้ย ได้ได้
ไม่ต้องแก้เลยแค่ปรับใส่ไก่50
จริง
บาทขอโทษนะคะ เนี่ยตรงนี้ให้มันแน่น
ปรับสายให้มันแน่นเฉยๆ
ประมาณนี้
อุ้ยดีมาก
ก็จะสวยเลย
เลิศสาวมันเลิศจริงอ่ะ
แน่นไหมลูกค้าแน่นมากไหม
มันแน่นแบบพอดีแต่ว่าซื้อแผ่นรัดหน้าท้องมาน่าจะโอเค
แน่นแบบพอดี
แน่นแบบพอดีหมายความว่าไง
เพราะว่านี้สวยแล้ว
เฮ้ยดีดี
โอ้เป๊ะเลยอะ
เออ
เป็นไรก่อน
ตื่นเต้นกับเพื่อน
มาได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยดีดี
โอเค อันนี้ก็ได้
ลูกค้าถอยหลังอีกนิดนึงจะได้ไฟส่องให้พี่เขาถ่ายสวยๆนะนั่นแหละ
แล้วดูฉันแล้วดูเกิบฉัน
โหเก่งมาก
แล้วเพื่อนดูเกิบเพื่อนดูสิมาแบบนี้เลิศสุดๆไปเลย
ได้เนาะ
รองเท้าแตะไปเลยเลือกได้ดี
แล้วเป็น
วันนี้เรามา ลองชุดเจ้าสาวค่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ชุดเพื่อนเจ้าสาว ไม่ได้แต่งเองค่ะพี่แต่ง อันนี้สีอะไร pink ruby เนาะ อันในช่วง สวยสวยแล้วหนึ่งนี้ขนาดยังไม่แบบแต่งหน้าแต่งผมอะไร
คือนี่แค่ลองชุดเฉยๆเลยสวย่เลย
ใช อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะคะ นี่ข้างหน้าเดินเข้าไปเดินเข้าไป สวยนะว่าไป
จริงมันสวยอยู่แล้วแหละ
รองเท้าต้องสีนี้ คิดได้กิน ได้ไหมก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่
เลือกไป
สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชุดแล้ว มันตัวไร
มันกินข้าวติดอยู่ไม่ได้เลย
เสร็จแล้วนะคะลองชุดเรียบร้อยแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นฟิลเตอร์
เรา
จะเป็นผู้ใหญ่แต่ว่า
ไปเลือกเครื่องประดับกัน
ไม่ใช่ผู้ใหญ่เป็น
จริงแนะนำที่นี่เลยเนาะติงเนาะมันมีแบบชุดเยอะมากแล้วก็แบบ
ใช่มีทุกอย่างรองเท้า คู่ละร้อย
รองเท้า ใช่เช่าคู่ละ100แล้วก็ชุดราคาเริ่มต้นที่590ถ้าเป็นชุดสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีค่าแก้นิดนึงถ้าเกิดเราเอาชุดเข้าอะไรเงี้ยอย่างของเฟิร์นก็คือค่าแก้150 บาทซึ่งถือว่าแบบถูกมากอะแล้วก็ชุดมีเยอะไซส์ค่อนข้างเยอะ มีไปจนถึงประมาณแบบ 4XL เลยมั้งถ้าจะไม่คิดว่าน่าจะใช่
Okay.
ดูผิดนะดูดิ
ถ่ายรูปกับเพื่อนสาวหน่อย
ดูสภาพ ไปเยอะ
ก็ตรงนี้จะเป็นโซนกระเป๋ามีมา
อันนี้ลูกค้าเก็บไปได้เลยนะใบเสร็จ
100 บาท ถูกมาก
เนี่ยใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่รีบลงให้น้องน้ำไปแก้ค่ะ
ะ
ขอบคุณนะคะคุณน้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง Sissy.Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ